สวัสดีครับเจ๊
เอามาดีบุมมี่ เพื่อไปไหนมา ตรุษจีน
ไปป่าหลังร้าน
โอ้ย
ตรุษจีนผ่านมานานแล้วเจ๊
ฮะ
ผ่านมานานแล้วตรุษจีนอ่ะ
เอาผ่านมานานแล้วเหรอโอเคฉันงง ครบยังเหลือเลยตำปลาร้า ต่อไปวาเลนไทน์เลยใช่ไหมบูม
เออต่อไปวาเลนไทน์นี่ไงแต่งตัวรอละ
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
มอบให้ใคร
กุหลาบแรงเจ้านี้ให้มันละเมอคิดถึงเธอไม่มีวันคืนเทะ
ทำไมผัวเจ๊ไม่เล่นด้วยเลย
ผัวกำลังอินอยู่ตอนนี้ผัวเขาอ้วน
อ๋อ ง่วง
ได้พี่ทุม ไม่บางทีมันก็อร่อยอยู่หรอกสาขาเนาะสารยานี่ขายดีมากวันละ10 โลเอง มะละกอ
เออเดี๋ยวมัน20 โลนู่น เสียเวลานั่งอินเดีย
อันนี้เรื่องจริงค่ะ กระเทยส่วนมากทำข้าวอร่อยใช่
อืม
ไม่ใช่ทำข้าวอร่อยอย่างเดียวนะตำผัวก็แซ่บด้วย
เออ
ผัวออกอยู่เมื่อคืนแต่ไม่ได้กันนะเพราะว่าวันตรุษจีนไม่ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันพระ
อ๋อ
เราจะไม่นอนใกล้กันวันพระ พี่หนุ่มโต๊ะห้า
แต่เหมือนใครล้างตัวอยู่
ผัวละเมอเมื่อคืนนี้กู
แล้ว
ไม่จับไม่จับ ไม่จับ
แล้วหนูก็จะเอาน้ำไว้ข้างที่นอนใช่ไหม ขวดน้ำไปปัดเอามือไปปัดขวดน้ำหล่น
ไม่จับค่ะ ฉันไม่จับแล้วนางก็ฝันอะไรก็ไม่รู้อุดอัดอุดอัดอุดอัดอยู่ตัว13แม่ตามเองเมื่อคืนเนี่ย
อุดอันเราหนึ่ง
แต่เราก็เฉยๆ
อืมเราสวย
เราสวยเรามีผัว อาจจะไม่ได้สวยมากแต่มีผัว ผัวบอกว่าอย่ามั่นนะ13แม่ตามเองนะทราย ถึงยังไม่ถึง
วางจ้าวางจ้า
FC ถามนะบูมมี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฉันบอกบูมมี่เป็นผู้หญิง อ่ะ11ปูมาค่ะ ตื่นเต้น วาเลนไทน์ผัวจะพาไปไอ้ดินเนอร์ที่วัด
ดินเนอร์ที่วัด
ลูกค้าโต๊ะไหนไม่เอาปูม้าเลย ปูม้าแพงมากจะบอกให้ เชื่อเถอะว่าทุกร้านอะไม่ค่อยมีปูม้าหรอก มันแพง มาก แต่ร้านเราก็ยังมีอยู่ ยังมี เดี๋ยวให้โซ13สอนไปเสิร์ฟคุณแม่หน่อยนะ คุณแม่บ้านฉันเลยคุณเนี้ย
โต๊ะอะไร
ตัว13คุณแม่ ยังไม่ถึงจ้ะ
เซ็ตผมรอก่อน
13ฉันตำค่ะกุ้งแซวยอ จะขอผัวไปทำนมอยู่ ผัวให้ทำไหม
แล้วแต่เลย
ฮะ
ยังไงก็ได้
ผัวไม่กินนมไงบู
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
อุ้ย ผัวไม่กินนมผัวไม่อยากเอามือมาซุกเวลาหนาวเหรอ <laughs> อย่ามั่นนะ ผัวบอกบูมี่ FC บอกว่าอะไรนะ เกือบได้บูมมี่บ้าบูมมี่เป็นลูกสาว มันลืมใส่อะไรสักอย่าง เขารอโต๊ะหรืออะไร 13เดี๋ยวแม่ตำป่าให้
วางจ้า อันนี้ตำส้มของแท้
ฮะ ทำไม เหลือตำป่านะ2 13เดี๋ยวฉันตำให้ เบสดูน้ำปลาร้าหน่อยดิครึ่งถังยัง ถ้าครึ่งถังเอาแกลลอนมาใส่เลย น้ำปลาร้าเหลือครึ่งถังยัง ฮะ ฮะ เติม เอามาเติมอีกเนี่ยเห็นไหม ไอ เด็กอ่ะเด็กมันไม่ดึงโต๊ะ ดึงมันไม่ดึงโต๊ะมันเสียที่อีกโต๊ะหนึ่งเรียกทูนมาดิ เข้าวันอาทิตย์อ่ะ เห็นไหมมันไม่ดึงโต๊ะชิดนะแล้วมันเสียพื้นที่อีกโต๊ะหนึ่งนึกออกปะเพราะวันนี้ยังไงก็คนเยอะเรียกทูนมาให้หน่อยเบส เราต้องกางไว้เผื่อเลยเผื่อ เดี๋ยวถ้าโต๊ะนี้ลุกไอ้จับใหม่นะ ทูนวันหลังตรงเนี้ยดึงโต๊ะใหม่ให้มาได้3โต๊ะนะลูกเข้าใจไหมวันนี้คนจะเยอะมากเพราะว่าคนออกเที่ยว ตรงเนี้ย18 19 20เห็นไหมมันได้2โต๊ะเห็นไหมมันเสียโอกาสมันเสียโอกาส
ดี
เจ๊ก็ดูแลดี
แต่
แต่ก็มีบ่นบ้าง ไม่บ้างแหละบ่นนี่แหละ
บ่งเลยแหละใช่ไหมโอ้โหบอกนะตรงๆก็ได้โอ้โหเจอมาเยอะเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ผิดเขาก็ไม่บ่นนะใช่ไหม
ถ้าไม่ผิดก็เขาก็ไม่บ่งมาใช่
แต่บางทีเขาก็ไม่ฟังใช่ไหม
เออ เออไม่ฟังเราเออเหตุผลเป็นไงใช่ค่ะ
1 ปีกับ10 ปีนะครับโดนบ่นมาพอๆกันนะครับเออ
ต่าง <laughs>